สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องการฝึกสมาธินะคะ ตามแนวทางของหลวงปู่ทองนะคะ ก็เราเนี่ยได้ไปฝึกปฏิบัติธรรมที่วัดร่ำเปิงตโปทารามนะคะ ในปีที่แล้วนะคะ ช่วงก่อนปีใหม่ ก็ในคอร์สหนึ่งเดือนนะคะ ก็ที่วัดร่ำเปิงอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ย แนวทางการฝึกท่านจะให้การฝึกสติแนวทางสติปัฏฐานสี่ให้ระลึกรู้ รู้หนอ พองหนอ ยุบหนอ แล้วก็มีการฝึกกราบแบบสติปัฏฐานสี่ การขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอ แล้วก็แนวแนวทางที่ที่จะเพิ่มสติขึ้นโดยการเพ่งจดจ่อไปที่ตามร่างกาย กำหนดที่ก้น ก้น ก้นซ้ายขวาสองจุด ก้นย้อยอีกสองจุด ใต้พับเข่าอีกสองจุด ตาตุ่มสองจุด หลังเท้าสองจุด หัวเข่าสองจุด ต้นขาอีกสองจุด พับโคนขาอีกสองจุด ไขว้หน้าสามจุด ไขว้หลังสามจุด พวกนี้ค่ะ เป็นการฝึกที่เข้มข้นขึ้นไปอีกในแต่ละวัน คือจะเพิ่มเดิน เดิน ยี่สิบ นาที นั่งก็ต้องได้ ยี่สิบ นาที แล้วก็เพิ่มบัลลังก์นี้เพิ่มขึ้นไปอีก เป็นเดิน หนึ่ง ชั่วโมง นั่ง หนึ่ง ชั่วโมง ให้ได้ติดต่อกันเนี่ย วันหนึ่งก็ แปด ชั่วโมง สิบสอง ชั่วโมงอะค่ะ ก่อนที่จะเข้ากรรมฐาน การฝึกก็จะเป็นลักษณะปิดวาจา พูดน้อย สำรวม คอยระวังรักษาจิต แล้วก็คอยกำหนด ซ้ายย่างหนอ ขวาย่างหนอในแต่ละวัน แล้วก็ถ้าจิตมีความคิดกระเพื่อมเนี่ย เห็นหนอ ได้ยินหนอ รู้หนอ ความโลภเกิดขึ้น ร้อนหนอ เย็นหนอ โกรธหนอ หิวหนอ ง่วงหนอ อะไรเงี้ย กำหนดจนให้มันเป็นนิสัยอะค่ะ แล้วพวกเนี้ยเวลามันเกิดอารมณ์อะไรขึ้นมาเงี้ย มันจะตัดโดยอัตโนมัติ โดยกำลังของสติ คือที่เขาบอกว่าไม่ต้องพยายาม เดี๋ยวกิเลสมันดับไปเอง คือมันต้องใช้เวลาในการบ่มเพาะ การฝึกสติ การฝึกวิปัสสนา คือเข้าไปรู้จิต แล้วก็ละวางอะค่ะ ตัวนี้ที่ท่านบอกว่าสะสมบุญในแต่ละวัน คือกำหนดรู้หนอเนี่ย ได้บุญไปแล้ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มสติสัมปชัญญะที่มากขึ้น ในการฝึกแต่ละวันนะคะ จะมีครูบาอาจารย์ประจำ ก็คือจะคอยสอบอารมณ์ในทุกเช้านะคะ ส่งกันบ้าน วันนี้เดินเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ส่งอารมณ์ แล้วก็ท่านจะแนะนำ แล้วก็ให้เราปฏิบัติในขั้นไหนต่อไป ท่านก็จะแนะนำกันแบบวันต่อวันเลยนะคะ ในช่วงแรกที่ท่านให้กำหนดที่ก้นนะคะ กำหนดจุดหนอ ถูกหนอ แล้วก็ พองหนอยุบหนอตรงก้นเนี่ยค่ะกำหนดไปเรื่อยๆอ่ะมันอันนี้เป็นปัจจตังของใครของมันนะคะอันนี้จะอธิบายในส่วนที่เราได้ประสบมาก็คือมันจะเป็นความรู้สึกที่แบบว่าตอนแรกๆมันก็เหมือนกับ เป็นจุดที่ยังไม่ทะลุทะลวงก็คือยังมี มีการสัมผัสทางจิตได้อยู่แล้วก็มันจะค่อยๆแบบ เบาขึ้นแล้วก็เหมือนกับจุดตรงนั้นอะมันทะลุเบาโล่งโล่งโล่งแล้วก็มันจะเป็นลักษณะวนๆเหมือนก้นหอยอะค่ะมีพลังงานวนๆแบบก้นหอยเหมือนตาพายุเงี้ยค่ะวนๆวนๆอยู่อย่างนั้นแล้วก็มีความเย็นออกมาแล้วก็มันก็จะทะลุทะลวงไปเรื่อยอะค่ะจาก จุดที่ท่านกำหนดให้ที่ก้นแล้วก็ก้นย้อยแล้วก็ ที่พับเข่าเนี่ย แค่แค่กำหนดตามจุดร่างกายเนี่ย มันเหมือนกับว่าเราไม่ส่งจิตออกนอกอะค่ะสติสัมปชัญญะเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นการเข้าไปรู้ตัวเองเนี่ยมันรู้ทะลุทะลวง รู้เข้าไปถึงว่า กายเราเนี่ยเลือดลมมันไหล มีกระดูกมีการไหลเวียนของพลังงานแล้วก็ในช่วงที่มาถึงหัวเข่าเนี่ย หรือว่าตาตุ่มอ่ะมันเหมือนทะลุออกไปนอกจักรวาลคือมันแบบได้อรูปฌานแบบ พอเข้าไปปุ๊บได้อรูปฌานปุ๊บแล้วก็มันก็เข้าไปถึง อากินจานะคะ ทะลุเข้าไปถึงอวกาศมองเห็นถึงกาแล็กซี่มองเห็นถึงดวงดาว พอจุดมากำหนดถึงไขว้หน้านะคะตรงช่วงกลางอกเนี่ย มันทะลุไปเลยอะค่ะ อากินจา มันเห็นถึงแบบว่า มันมองเห็นถึงภพนรกอะนรกมันมีกี่ขุมมันลึกเข้าไปอะมันมีสภาพเหมือนกับพระอาทิตย์อะเรามองเห็นพระอาทิตย์อะพอทะลุเข้าไปที่พระอาทิตย์อะมันเป็นนรกทุกขุมทุกขุมทุกขุม แล้วมันไม่ได้ช้านะมันทะลุแบบฟูดเลยอะเหมือนแบบจรวดพุ่งเลยพอทะลุแบบแบบในชั้นสุดท้ายเนี่ยยังเจอ เทวทัตเลยอะที่ถูกล่ามเอาไว้อะขากรรไกรไม่มีอะไรเงี้ย เป็นลักษณะตัวเนี่ยนะถ้าจะบอกว่าสีดำก็ คือตัวในอ่ะคือถูกแผดเผาอ่ะดำเป็นตอกตะโกอ่ะแล้วก็ฟื้นตายแล้วก็ฟื้นแต่ว่าขากรรไกรไม่มีคำว่าตานี่มีปากไม่มีจมูกนี่มีหูนี่ไม่มีแต่ว่ามือเท้าเนี่ยกุดหมดเลยไม่มีนิ้วแต่ว่ายังมีลักษณะของความเป็นคนให้ดูรู้สึกเหมือนกับแค่ครึ่งเดียวอ่ะส่วนครึ่งล่างนี้เหมือนกับว่าไม่มีเหมือนมันมันใช่ไม่ใช่คนอะครึ่งล่างนี้มันเหมือนอสุรกายเงี้ยครึ่งบนยังพอรู้รู้สึกว่าเป็นคนแต่ว่ามือกุดเท้ากุดอะไรเงี้ยค่ะ แล้วพอทะลุทะลวงไปปุ๊บมันเป็นชั้นแบบดำมืดอะมันเป็นภพของแบบ ดำมืดและเย็นเฉียบ คือมันเป็นภพของอสุรกายก่อน แล้วค่อยเป็นภพของพญามารตัวนั้นนะคะ พอหลุดเข้าไปปุ๊บ ทะลุตัวดำเนี่ยนะ มันจะไปภพที่เป็นสว่างจ้าเลยอะ สว่างจ้าเหมือนกับว่าแสงหลอดไฟสปอตไลท์อะ พอสักพักหนึ่งอะ เราจะเห็นว่าสภาพตรงนั้นอะ มันเป็นที่นิ่งดับเย็นแล้วก็ไม่มีอะไรเลย คือความที่จะเป็นบอกว่านั่นคือคนนั่นคือสัตว์ มันไม่ มันไม่เกิดอะค่ะ มันมีแต่สภาพความรู้ว่ามันไม่มีอะไรเลย มันว่าง มัน มันเป็นแสงสว่างที่แบบว่า มันแค่รับรู้ว่ามันมีความสว่าง แต่มันไม่มีแสง แค่รับรู้ว่าสว่างไม่มีแสง ความไม่มีอะไรเลย ความเย็นก็ไม่มี คำว่าบรรยากาศก็ไม่มี มันมีแต่สภาวะรู้ ความ ความว่างที่ยังไม่มี แค่สภาวะรู้เฉยๆอะค่ะ สภาวะรู้ในที่นั้นก็คือเหมือนกับว่ามันไม่มีอะไรยึดเกาะ ไม่มีสิ่งที่จะเรียกได้ประมาณนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็จะกำหนดไขว้ที่บ่าซ้ายอะค่ะ ก็จะกำหนดถูกหนอ รู้หนอ พองหนอ ยุบหนอ ตรงจุดบ่าซ้ายอะ เข้าไปปุ๊บอะ มันแบบ มันตอนนั้นสมาธิมันอยู่ระดับพื้นๆนะคะ มันก็เหมือนกับว่า เออ เราเข้าไปตรงนั้นไปแล้ว พอเข้าไปปุ๊บ มันก็เข้าสู่อรูปฌาน แล้วถอยกลับมาที่ รูปฌานต่อ ก็พอ พอเข้าไปรู้สึกความเย็นน่ะ มันพาเข้าไปเห็นแบบ ภพของ ที่พระอินทร์อยู่อ่ะ ที่เทวดาเขาจะนุ่งน้อยห่มน้อยกันนะคะ ก็จะเข้าไปสัมผัสความแบบ ความปิติสุขที่มันดิ้น ดิ้นได้อะ มันเหมือนกับว่า เออ ในภพนั้นน่ะ เขายังมีเรื่องกามคุณ มีเรื่องความสุข เทวดายังแบบว่า ยังมี ยัง ยังเสวยกามกันอยู่ ก็คือ อ่า มีลูกมีเมียได้ กินเหล้าได้ อะไรเงี้ย แล้วก็มีฟ้อนรำอะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็ เอ่อ จะเป็นความรู้สึกประมาณ อ่า ภพของพระอินทร์นะคะ ตรงนั้นก็จะเห็นเรื่องของมิติของเทวดา ส่วนทางซ้ายเนี่ย มันจะเป็นภพของความรู้สึกของชั้นยามา ก็คือชั้นที่ครุฑอยู่เป็นส่วนมาก จะบอกว่าชั้นเนี่ยส่วนใหญ่คนที่ไปอยู่อ่ะ จะเป็นลักษณะของ อ่า ข้าราชการ ตำรวจทหาร หรือว่า อ่า ผู้ที่ทำงานเพื่อประเทศชาติ หรือว่าส่วนรวมเนี่ย หรือวีรบุรุษอะไรประมาณนี้นะคะ นักรบ อ่า ที่เหมือนบางระจันอะไรเงี้ย ตายในหน้าที่ ตายเพื่อปกป้อง ตายเพื่อ อ่า ตายในหน้าที่เหมือนกับนักรบอะค่ะ ทหารพราน ทหารพรานศึกที่ตายในหน้าที่อะ คือพวกเนี้ยจะมาอยู่ชั้นนี้กันเยอะ ก็จะเป็นลักษณะของผู้ที่มีพระคุณต่อแผ่นดิน หรือว่าวีรบุรุษที่เสียสละเลือดเนื้อ หรือว่าใครที่เหมือนกับอย่างที่ข่าวที่เราเห็นน่ะ คือว่ายน้ำไปช่วยเด็กอะไรอย่างเงี้ย ผู้ที่เสียสละเงี้ย แล้วพอตายขึ้นมาเนี่ย เขาจะมาอยู่ชั้นเนี้ย ชั้นยามาซะส่วนใหญ่ ชั้นยามาก็จะเห็นลักษณะมีทั้งครุฑแล้วก็พญานาค แต่จะเป็นพญานาคที่สูงศักดิ์นะคะ ก็คือเหมือนกับ เทวดา แต่ว่าท่านยังติดเรื่องกามคุณมาก ก็จะเป็นมีวิบากกรรมเรื่องคือท่านจะท่านจะแปลงเป็นพญานาคได้ แปลงเป็นครุฑได้ แต่ท่านจะมีลักษณะของทายาททายาทกรรมของท่านอาจจะเป็นเกี่ยวกับพญานาค แล้วก็ ลักษณะของท่านก็จะมีครึ่งบนน่ะจะเป็นเทพเหมือนพรหมเลยอะหล่อมาก ถ้าเป็นผู้หญิงก็สวยมาก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพศผู้ชายอะค่ะ ชั้นนี้จะเป็นแบบเพศบุรุษ แล้วก็ครึ่งครึ่งล่างเนี่ยก็คือเป็นพญานาค แล้วก็แผ่พังพานเนี่ยแปดเศียรเก้าเศียรแล้วแต่บารมีของท่าน แต่ว่าจะมีลักษณะครึ่งตัวเป็น เอ่อเป็นเทวดาอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะดูได้ตามโบสถ์อะค่ะ จะมีลักษณะให้ดูอยู่ อันนี้ก็คือเป็น เทวดาชั้นสูงนิดนึง แล้วก็ส่วน แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นลักษณะไขว้หลังแล้วค่ะ ไขว้หลังอันเนี้ยจะรู้สึกแบบว่าการเข้าไปเห็น การเข้าไปรู้ตัวเนี้ย มันดับ แต่มันจะเป็นสภาวะที่แบบว่าเข้าไปรู้ รู้รับรู้ความรู้สึก แต่ต้องบอกก่อนว่าคนที่ฝึกตัวเนี้ยมาเนี่ย มันจะต้องมีการพัฒนาที่เพิ่มขึ้น ถ้าเราติดอยู่กับสมาธิที่จดจ่อหรือเพ่งอย่างเดียวเนี่ย มันยังไม่สามารถดับทุกข์ของเราได้ คือพอเราได้เรื่องสติและเข้าไปรู้อารมณ์เนี้ย ให้เพิ่มการฝึกที่ขยายการรับรู้ รับรู้ทั่วทั้งกายเงี้ยค่ะ ของพระอาจารย์มหาวรพจน์เงี้ย จะทำให้สมาธิของเราเนี่ยดับกิเลสได้ไว อันนี้มาจากการวิเคราะห์แล้วก็การทดลองนะคะ ของส่วนตัวนะคะ คือ บางคนเนี่ยกำหนดพุทโธ หรือว่ากำหนดรู้หนออย่างเงี้ยใช่ไหมคะ หรือว่ากำหนดแค่ลมหายใจที่ปลายจมูกอย่างเงี้ย ตัวนี้ยังไม่เข้าไปถึงจิต พอดูจิตจะเราเพิ่มมาจากการฝึกรู้หนอคิดหนอ ราคะเกิดขึ้นแล้วหนออะไรพวกเนี้ย เข้าไปรู้จิตเรื่อยๆ แล้วก็พอรู้หนอนี่คือ เหมือนเรากดปุ่มแล้ว รู้แล้วนะมันโผล่มาแล้วอะไรเงี้ย จะกดปุ่มช้ากดปุ่มเร็วอยู่ที่การฝึกสติอะค่ะ พอสติเราฐานกำลังดีๆเงี้ย ฐานกำลังกายเวทนาจิตธรรมเราเต็มปุ๊บ ให้ฝึกขยายการรับรู้ทั่วทั้งกาย รู้ตัวทั่วพร้อม รู้ประจักษ์แจ้งแก่ใจว่าอะไรเกิดขึ้นก็รู้ รู้แบบขยายตัวทั่วพร้อมไงค่ะ พอฝึกตัวเนี้ยไปเบสิกเราจะแน่น แล้วก็ละกิเลสได้ไว แล้วก็แค่ขยายการรับรู้ รู้ที่ฐานกายหรือฐานเวทนาเนี่ยค่ะ จะดับกิเลสได้เร็ว แล้วก็รับมือได้กับทั้งทางโลกทางธรรม โดยไม่ติดสมาธิอยู่ภายใน ก็จะเป็นผู้ที่มีสติสัมปชัญญะรอบรู้ รู้ทั้งเรื่องทางโลกและทางธรรม และไม่เอาจิตไว้อยู่ภายใน มีสัมปชัญญะในการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าอะไรเงี้ยค่ะ การจะบรรลุธรรมของเรานะคะ สามารถบรรลุธรรมได้ทั้งเวลายืนเดินนั่งนอนนะคะ ฝึกให้ได้ครบทุกอริยบถนะคะ ส่วนการฟังธรรมก็ขาดไม่ได้ แล้วก็จะมีลักษณะการแสดงธรรม สาธยายธรรม พิจารณาธรรม การเจริญสมาธินะคะ ล้วนแล้วแต่เป็นวิธีการเข้าถึงธรรม แล้วก็บรรลุธรรมทั้งนั้น จะบอกว่านั่งอย่างเดียวเนี่ย มันก็ยังไม่ใช่ จะบอกว่าสมาธิอย่างเดียวก็ยังไม่ใช่นะคะ มันต้องเกิดความ balance กันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสมาธิหรือวิปัสสนาญาณ การยืน การเดิน การนั่ง การนอน ฝึกให้ครบทุกอริยบถนะคะ แล้วก็จะเป็นอาวุธหรือว่าเครื่องมือให้เราประหารกิเลสได้ทุกขั้นตอนทุกขณะจิตนะคะ ก็โมทนาสาธุส่งบุญให้กับทุกท่านนะคะ ให้มีกำลังจิตกำลังใจในการปฏิบัติเพื่อละกิเลส